สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้าไปพี่น้อง ได้อุปกรณ์แล้วจ้าไปเลยยายหนุ่ยไปฮอดไสแล้วล่ะ โอ้ยป้าหนุ่ยไปฮอดอัน แมน ไปจ้าพี่น้อง
แม่อันนี้เปรี้ยวๆหวาน
ยายหนุ่ยฮอดแล้วจ้า ไปเฮาไปเนี่ย อีหล่าค่อยลงมาเด้อลูก
มันนี่เป็นขี้ตม
ค่อยๆเดินนะจ้ามาทางนี้ลูกมา ไปค่ะ
หมอมาเร็วไหม
ไปพ้อกันอยู่ต้นมะม่วงจ้าพี่น้อง จ้า ไปค่ะไปพ้อกันอยู่ต้นมะม่วงพี่น้องจ้า ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้าฮอดแล้วค่ะพี่น้องต้นบักม่วงพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ ย่อยหยับย่างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหน้ากล้องแป๊บนึง
แม่ถือนะ
เอาป้าหนุ่ยเบิ้ง ป้าหนุ่ยเฮ็ดตัวเกาะไหมเนี่ยตัวเกาะมันงอลูกตาลให้งอแล้ว เฮ็ดไหมเนี่ยดึงดันขึ้นไหม
จ้าถือไว้ดีๆ
ปังพี่น้องเบิ้งมันหล่น
ถือไว้ก่อน
เอานี่บ่แม่นหล่นด้วยนี่หอคนต่อยด้วยเนี่ย
เออก็หาคนต่อย
ลองจ้าเบิ้ง เบิ้งบักม่วง เริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้ว
อีหลาไม่สั่งนะพี่ลูกอีหลาไม่สั่งมาทั้งพี่เอาไปทั้งพี่ก้อนทั้งพี่ไม่เลี้ยงค่ะ
นะ อ้าพูดหน่อยพี่น้องจ้า อุ้ยหน่วยเหลืองอยู่สูงอยู่ด้วยนะ
อีหลามาพี่มาพี่
อุ้ยพูดหน่อยจ้าพี่น้องจ้า
เยียบเยียบเยียบ
พูดไปหาป้าหนุ่ยทางนู้นลูกทางนู้นทางนู้นลูก ทางนี้มันมีไม่เยอะเท่าไหร่ลูก
ไปให้
โอ้
ป้าจะใส่หน่อยเหลืองๆลงได้
ป้าบางคนต่อยหน่วยดิบ
เอานี่ละนั่น
นี่เอ้ยซ้ำนี่ละพอดีแซ่บ
เก็บเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อยนึงอ่ะมันพอขึ้นไปลงแล้วคุณก็เอา
เอาเบาๆไหมลูกวางเบาๆอย่าโยนมันมันจะซ้ำ อืมพี่น้องมึง
มันจะช้ำนะจ๊ะ เอาได้ที่แล้วนะ
แมนค่ะเอาไปบ่มแต่ว่าซุ้มสุดซุ้มเหลืองๆก็เอาไว้ต่างหาก
นี่
แมนแมนเอาไปบ่มอุ้ยกำลังกินแซ่บเนี่ยซ้ำเนี่ย
นั่นนั่นนั่นน่ะเก็บเก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บ เมื่อนี้ห้อยคนคนฟาดมันแตกแล้วเนี่ยยาย
เออฟาดมันแตกแล้วเอาลงหมด
ป้าเบิ่งต้นนั้นยาย
เออเห็นอยู่เดี๋ยวอันนี้ก่อนเนี่ยเก็บก่อนเนี่ย
พี่น้องเห็นป่ะพ่อเหลืองเต็มหมดเลยพ่อจ้ะ ปืดปืด ปืดอะไรแท้
อืมนั่นนั่นนั่น น้องอ้วน
แหงมาอยู่ใกล้แหงไร
มานี่ลูก เร็วมาเร็ว
ยายหนุ่ยเป็นคนต่อยได้พี่น้องกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บดอกยายอันต่อยลงมาลด เดี๋ยวเขาค่อยมาเก็บแล้วค่อยมาเบิ่งผลงานกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวค่อยเก็บกันค่ะ
มา
นั่นข้างในก็มีผุน
อืม
นี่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 อีกลูกหนึ่ง
เอาตาไ่เห็นห้องติดแกดอ่ะ
แม่พูดกีฬาเห็นอยู่สองหน่วย
นี่เดี๋ยวเตยไม่เดี๋ยวเตยเก็บดอก ต่อยลงมาเลยค่ะต่อยลงมาเยอะๆเลย
แม่นุ้ย มีคนโทรมา
เออเดี๋ยวลูก
ไม่เป็นอย่างลูก
ไว้หันละ
นี่ ผู้ใดอยากกินมาเอาเด้อพี่น้องเด้อหลายคักถึงบัก
โอ้
ถึงบักม่วงอันต้นนั้นม่วงไงเนาะต้นนั้นเนาะ
เอาตัวเกาะ เออตัวเกาะมันอ่อน โอ้
มันบ่อ่อนดอกเจ้าบักงุ่มมันลงอีกด้วยล่ะ มันอาด้วยเห็นไหมตัวกอนมันอาตัวย้าย เห็นมันกว้างโพด บีบตัวกอนมันเข้าอีกนิดนึง ไม่ต่อยบักขามเทศเลย อุ้ย <laughs> ผู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ผู้หลักข้างในน่ะ
เดี๋ยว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  อืมไว้นั่นน่ะสุกเลี้ยงแล้ว
ใส่
เนี่ย
อู้นี่ ใกล้ๆกันอีกยายนั่นนั่นนั่น้
โอ
นั่น ท่านี้ก็
แม่กลัวมันแตกแล้วนะ
นี่ใกล้ๆกันนี่ นี่พี่น้องอุ้ยผู้ใดอีก ข้างในข้างในก็มี ปอด
เออ
โอ้ย <laughs> บินมาซะไกลเลยเดี๋ยวเขาเก็บเดี๋ยวเขาเก็บ
น้องตาล
เดี๋ยวเตยจะเก็บนะจ๊ะ
มาจ้า ตามยายนุ้ยมา
นี่นี่ข้างในน่ะยายข้างในด้วย
เห็นอยู่เดี๋ยว
อัดบอกแต่เพื่อนได้เพื่อนเห็นเพื่อนเห็นก้อนเจ้าของหมดนี่แหละพี่น้อง นั่น อุ้ยอยู่ข้างในบักหลายเลยว่ะ
ม่วงเล่น
ตรงนั้นก็หลายว่ะ
วัว
โอ้ยพอแซ่บแซ่บเดี๋ยวก็จะไปนั่งปาดกินจนว่าทำเบิ่งเปียง <laughs> เอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้บักม่วง บักอันนี้เขาเอิ้นบักม่วง บักม่วงบ่แม่นบักม่วงใหญ่เด้อจ้ะบักม่วงแก้มแดงแม่พี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวจะว่าแซ่บด้วยนะ
แซ่บบักม่วงแก้มแดงตัวไหนจะหอม หุ่นน่ะอู้ยพี่น้อง เราตามยายนุ้ยไปค่ะนี่เด้อค่ะมือฉมัง
มาเต้าลูกตาลมาเร็ว
มือฉมังค่ะ ตามมาลูกตามมา
นี
นี่อ่ะโอ้ยคักหลาย
่ เอาต้นไม้สุกนี
นี่อ่ะเอ้า
่
โอ้ยเป็นแสงเป็นแสงอยู่พี่น้องมึงดูปุ่นปุ่นปุ่นเหลืองเออเฮ้ยทั้งเทิงหมดพี่น้อง
โอ้อันนี้เหลืองเฮ้ยต้องได้บันได
อันนี้ต้องเอาก็เอาเอาบันไดขึ้น
เดี๋ยวหาจุดใต้ก่อน หาไม่ไม่สาวที่อยู่ก่อน
โอ้เพียลูกนึงกี่เพียยาย เดี๋ยวสิได้เก็บ
เออ เก็บเด้อโอ้ได้นี่แม่
เก็บแล้วเนาะบ่เก็บจังได
ยังยังงามพูดอ่ะ
อู้
อุ้ยเบิ่งดูน่ะนะอีหล่ามาไทยเบิ่งดู
พี่น้องมึงหน่อยนี่พี่น้องจ้า
เห็นบ่เห็นว่างามบ่
ป๊าดเหลืองงามแฮง นี่บักม่วงแก้มแดงเด้อพี่น้องเด้อแก้มมันสิออกสีแดงจังซี่เด้อจ้า
มียางด้วย
มันจะออกรสชาติหอมๆหวานๆจ้ะ
โอ้
โอ้ย
ยไปแล้ว
นี่ ม่วงแก้มแดง
เดี๋ยวเราไปเอาบันไดเนาะ
วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
มีได้แม่
จ้าเก็บไปนู่นเลยลูกเก็บไปกองกันไว้
โอ้ง่ายเหลือง
แม่ด้วยนึงอะไปเอามาไว้แน่มันสิลง
ใส่
แม่กินได้ปะ
กินได้ค่ะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวได้ได้ซ้ำใดเราจะหน่อยสิให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งมันหล่น เบิ่งมันหล่นแต่เสียดายแท้
อืม
แม่นี่อันนี้ผู้ใดตาย
แต่ว่าเขาบ่เอาดอกอันนี้ อู้เสียดายแท้เอาบ่
อันนี้ผู้ใดตาย
เอาเอาไปปาดกินเครื่องนึง
ป้านุ้ยต่อยไว้ลูก
เอาลงมากองไว้เลยลูกเอากองไว้เลย
เอากองไว้กองกันไว้ลูก เดี๋ยวเอาตะ
กองไว้เอากองกันไว้
อ่า
เดี๋ยวจะเอาบันไดมาตั้ง
เดี๋ยวจะเอาตะกร้ามาเก็บใส่
เออ หยิบใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมเบิ่งทางนี้ดูละยายมีบ่
ฝากไว้สวัสดีกันนะจ๊ะชิคเนี่ย
แม่พูดมันตกในรู
อุ้ยอุ้ยยายอยู่ทางนี้บักหลายทางนี้ก็เหลือง
แม่
เออเดี๋ยวเรารอเป็นผลงานนะพี่น้องนะสำหรับที่นี่ก็สวัสดีจ้า
เล่นดูในรู
พี่น้องจ๋าเบิ่งต่ำๆหนึ่งดิเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเบิ่งดูต่ำๆหนึ่งดิเนี่ย วิ
ถูกปะล่ะเตะ
นี่ไง
ได้ ว้า
พี่อะอีกอะ
เดี๋ยวกระตาน้องน้องน้องว่าไปเอากระตาไปลูกไป
กระต่าย
จ้า
อุ้ยนั่นลูกสุกอะลูกตาลเห็นไหมเห็นนี่สุกว่านั่นน่ะอีหลาเอาเทิงบ้านเดี๋ยวแม่เสียอีหลาหยิบอีหลาเป็นคนกะจับนี่นี่นี่อู้บังมันล้วนเต็มอยู่พี่ใหญ่ลูกตาลมาหยิบแล้วแล้ว มาเอาลูกนี้กันเลยเลยเดี๋ยวแม่ให้หนู เป็นคนจับหนูจับถึงไหมมาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ค่ะ ให้ลูกตาลเป็นคนเอา
เอาม่วงน้อยสูงมันตก
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเด้อเอาลูกตาลเอาถึงบ่อึ๊บเดี๋ยวแม่ดูซิถึงไหมคะนี่ลูกตาล
มียามาด้วยโอ้
ไป ไปเอากระตามาใส่ด้วยลูกเด้อ
ที่นี่มันพอดีเลยนะ
แม่ ดูนี่อันนี้คนอันนี้เรียบมากเลย
จ้าเก็บไว้เก็บกองไว้กันไว้ลูกเอากระตามาใส่ลูก
นี่แหละเจอพูดอีกแล้ว
นี่อีกอ่ะอุ้ยมันร่วง
มันร่วงมันมีแต่น้อยโชกโชก วันนี้มันสุกใช่ไหมแม่
ม่วงแก้มแดงพี่น้องมึง
อู้แม่อันนี้น้อยแดงแดงเหลืองเหลือง
จ้าเก็บไว้ลูกเก็บกองไว้
เออเก็บกองไว้ลูกกองช่วยกันด้วย
แล้วหลับไปเอากระตามาให้แม่ใส่เด้อ
นี่
แม่
จ้า
นี่
อ่ะเดี๋ยวป้าหนุ่ยเพียอีกอ่ะเพียอีกอ่ะป้าหนุ่ยป้าดเพียอีกป้าหนุ่ยทั้งหัวเตนี่ พี่น้องมึง ถึงหัวเตยกับปากลายนึงกว่าค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้กันจ้าพี่น้องจ้าจังค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ลาวอิง เอฟ ซี พอขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนค่ะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า